สวัสดีครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะฮะ พิมพ์นี้นะฮะก็เคยเอามาให้ชม แล้ว นะฮะ แต่ว่าเนื้อ ไม่เป็นแบบนี้นะฮะ คือเนื้อหาเขาจะแตกต่างกันนะฮะ ก็ แสดงว่าพระสมเด็จถึงแม้จะเป็นพิมพ์เดียวกัน บางครั้ง เนื้อหาก็แตกต่างกันได้นะครับเนื่องจาก มีการทำเป็นจำนวนมาก นะฮะ การผสมมวลสารต่างๆก็แตกต่างกันไปในแต่ละวาระในแต่ละครกนะครับ องค์นี้ ท่านอาจารย์บางท่านเรียกว่าเป็นพิมพ์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สังเกตพระเกศก็จะเอียงนะฮะ เอียงทะลุซุ้มไปทางนี้นะครับ ซึ่ง เป็นชื่อ เรียกที่ไพเราะมากนะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราเห็น ได้อย่างชัดเจนนะฮะไม่ว่า ปูนที่งอกขึ้นมาหนานะฮะรอยปีรอยแยกต่างๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง นะจะดูง่ายกว่าด้านหน้าก็คือตามขอบนะฮะ มีรอยปีรอยแยก นะฮะแล้วก็ผิวด้านหลังนะฮะมีสูงมีต่ำนะครับ ในส่วนที่สีขาวๆนะฮะก็คือปูนงอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะเอกลักษณ์ชัดเจนของพระยุคปลายก็คือฐานสิงห์ นะ จะเล็กกว่ายุคกลาง แล้วก็มี ความคม นะฮะ การนั่งนะฮะ จะเห็น พระบาท นะฮะ นี่คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะแล้วก็ฐานล่าง จะมี การยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราดูนะฮะ ถ้าเราดูว่าเส้นกรอบกระจกไม่เห็นเราก็ต้องมาดู ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เส้นกรอบกระจกอาจจะตัดพิมพ์ชิดนะฮะ ในด้านขวา แต่ข้างบนเราเห็นนะฮะ เห็นเส้นกรอบกระจกชัดเจนส่วนด้านซ้ายยังมองไม่ชัดนะฮะเพราะว่าอาจจะ มีปูนงอกขึ้นมาทับในช่วงนี้ทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ องค์นี้มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็คือมีการลงรัก ฮะเราเห็นร่องรอยของรักเก่า รักเดิมที่ซอกรักแร้สองข้างนะครับ ขอบนะฮะ ก็มีรอยปริรอยแยก มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ ด้านในนะไล่ตั้งแต่ฐานล่างนะฮะเราเห็นร่องรอยการยุบตัวเป็นแนวยาวฐานสิงคมชัดนะฮะ ตรงหน้าตักนะฮะ เห็นเส้น ชายจีวร นะฮะ แล้วก็เห็นรูปพระบาทนะครับหน้าอกนูนเด่นนะฮะ งดงาม ขอบอีกด้านหนึ่งนะฮะก็มีรอยปริรอยแยก นะสังเกตการสไลด์ของเนื้อพระอย่างนี้นะฮะออกมาทางเฉียงๆนะฮะ แสดงว่าการตัดนะตัดจากข้างบนเฉียงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะฮะ อันนี้ ร่องรอยของการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะขององค์พระทำให้เราสันนิษฐานว่า เป็นการตัดด้วย มือนะครับ ด้านในองค์พระนะฮะเราจะเห็นองค์พระนูนเด่นงดงาม หน้าอกสวยนะฮะ เห็นรูปพระบาทตรงนี้ชัดเจนนะฮะ พระเกศ เอียงจะทะลุซุ้มออกไป ฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว อันนี้ถ่ายด้วยกล้องขยายสูงนะฮะ เราจะเห็นสีขาวๆของปูนนะฮะเห็นมวลสารสีแดง ของดินกำแพง เห็นสีดำของลักเดิมนะฮะ แล้วก็เห็นรอยแตก อันนี้ตรงขอบด้านหลังนะฮะเราเห็นผลึกตรงนี้นะฮะ นี่คือ ผลึกแห่งไซนะครับ สมัยก่อนก็นึกว่าเป็นพระธาตุเสด็จนะฮะ อันนี้เราเห็นแบบนี้มาหลายองค์แล้วนะครับ ส่วนสีเทาตรงนี้นะสีนวลๆตรงนี้นะก็เป็นหินมงคลนะหินพระธาตุนะครับ จุดขาวๆก็เป็นจุดขาวของผงพุทธคุณนะฮะ นอกนั้นเราก็มีจุดดำจุดแดง อันนี้ตรงพื้นใต้ฐานนะฮะ มีร่องรอยของปูนงอกขึ้นมานะฮะ แล้วก็มีมวลสาร มีร่องรอยของการแตกมีเส้นลักฝังอยู่ด้านในนะครับ เห็นจุดสีขาวๆนะ ของผงพุทธคุณ จุดสีแดงของดินกำแพงนะครับ อันนี้ตรงเส้นซุ้มนะฮะ อันนี้เป็น เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ธรรมชาตินะฮะในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาหนาเลยนะฮะ สีจะแตกต่างกับข้างบนนะฮะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้พื้นผิวนะฮะ มีแตกเก่านะฮะแบบนี้นะสีลางๆจางๆที่แตกเก่า สีดำๆนี่แตกใหม่นะครับ ฝ้าขาวๆของปูที่ขึ้นมานะครับ จุดดำจุดแดง ดินกำแพง เห็นครบครัน ฐานสิงห์ ฐานสิงห์ นี่หินสีเทานะฮะ จุดสีขาวของผงพุทธคุณ อันนี้เข่าขวาอันนี้ลูกพระบาทนะฮะ อันนี้ดินกำแพง เข่าซ้ายเส้นชายจีวร จุดสีขาวของผงพุทธคุณ รอยแตกซึ่งเป็นธรรมชาติ มีปูนงอกมาซ่อมแซม ซอกแขนลึกนะฮะ ด้านใต้มีปูนงอกขึ้นมาหนาในส่วนที่ต่ำ พระเกศนะทะลุซุ้มออกไป พระพักเห็นชัดเจนว่ามีมวลสารนะครับ รอบๆบริเวณก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ นี้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้รูปพระพัก เราไล่ขึ้นไปดูตามพระเกศก่อนนะฮะ พระเกศเอียงนะฮะทะลุซุ้มออกไปนะครับ มีสีดำของลักเก่าลักเดิมนะ มีสีแดงนะฮะแถวนี้น่าจะเป็นดินกำแพงที่ฝังไว้นะครับ เส้นซุ้มนะฮะ พื้นผิวด้านล่างนะเป็นสีออกเป็นทางสีเหลืองๆของปูนนะฮะ ปูนที่งอกขึ้นมาหนานะครับ มวลสารก็โอเคเลยนะฮะ ตามพื้นผนังข้างล่างพื้นผิวข้างล่างเราก็เห็นมวลสาร เยอะแยะนะฮะ ไล่มาตรงหน้าอกนะฮะ ตรงลำคอหรือพระศอเห็นชัดเจนนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระกันเห็นข้างเดียวนะครับ ดินกำแพงเม็ดนี้โตนะฮะ ซอกแขน ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอกขึ้นมานะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะ ด้านล่าง ก็เป็นปูนงอกขึ้นมาทึบหนา หน้าท้องนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ วงแขน ใต้วงแขนก็เห็นสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมาหนา เข่าซ้าย เส้นชายจีวร หน้าแข้งนะฮะ อันนี้ลูกพระบาทนะครับ อันนี้ดินกำแพงอันนี้เข่าขวา ผิวพรรณ ตามเส้นฐานเนี่ยนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ซึ่งเกิดจากการเซ็ตตัวของ เนื้อพระ บ่งบอกว่าเป็นพระที่มีอายุนะฮะ มีความเก่า ฐานสิงห์ ในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะสังเกตการเซ็ตตัวของเนื้อ งดงามมากนะฮะธรรมชาติสร้างสรรค์ ตามขอบต่างๆนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกต ว่าเรียบตึงหรือไม่ นะมีการเซ็ตตัวไหมนะฮะ เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณานะครับ ถ้าผิวพรรณเรียบตึงนะฮะไม่มีหลุมไม่มีบ่อ ไม่มียุบไม่มีย่นไม่มีนูนไม่มีสูง ไม่มีต่ำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นพระที่อายุไม่ถึงนะฮะ มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังองค์นี้นะฮะก็ผิวพรรณไม่ราบเรียบนะฮะ มีร่องรอยของปูนที่งอกผิวพรรณไม่เรียบเลยนะฮะ มวลสารก็เห็นนะเม็ดนี้เป็นดินกำแพง ลองสูบมาใกล้อีกนิดหนึ่ง สังเกตผิวนะฮะ จะไม่เรียบนะครับ นี้เราจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ จะหยดน้ำยา น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สรุปพระองค์นี้นะก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามนะฮะ ความเก่า สังเกตได้จาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาหนา นะฮะ มวลสารหลักเราก็เห็นว่ามีครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดงดินกำแพง เกสรดอกไม้108ว่าน108และที่สำคัญนะฮะ มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็คือมีการลงรักไว้แต่เดิม นะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังนะฮะ ส่วนมากจะมีการลงรักชนิดใดชนิดหนึ่งไว้นะฮะเพื่อเป็นการรักษา เนื้อพระนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ